กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานี
สันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะ
สัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโคกุเลสุอนันุเคโทนะจะพุทธังสมาจเรกินจิเยนวินโยมเรอุปวัฏยุงสุขิโนวา
เขมิโนโหนตุสัพ
เพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาว ทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทูราทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรานิโกเพทนาติมันเยทกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมนุลาเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทัง
อเวรัง
อสปัตตังทิทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตัง
วิหารังอิธมา
หุทิทินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกามเมสุวินัยเคทางนหิชาตุคาปไส
ยัง
ปุณเรติติ